ห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะสองชิ้น
สองชิ้น
เหมือนกันใช่ไหมหมู
ใช่ครับเลือกได้เลยครับผม
มีอันนั้นบ่ ข้าวต้มญวน
ปลาเข้า
เออ ไก่อบโอ่งก็น่ากิน
พ่ออย่าลืมมาพ่อลืม เรื่องอยู่สอง
นี่ตำบักหุ่งก็มี
เพื่อนเพิ่งกินกันไป
ตำบักหุ่ง
นี่ยายยายอยากกินไอ้มะม่วง
โอ๊ย เข้าตลาดแล้วมันราคามันขึ้นคุณแมว เออ มันต้องซื้อข้างนอก แจ่วผักก็มี คันอยากกินแจ่วผัก ไก่ทอดไปให้เด็กน้อยก็ดีคือกันวะ ไก่ทอดไก่หยัง ป๊าด เออ โรตี
มาซื้อน้ำมันเลยเลยมาลอง
ไก่ หมู
เอ้าทำไมให้มาด้วยกันเนี่ยทำไมได้มาเจอ
เอ้า เป็นจั่งใด เพิ่นให้มาซื้อกับข้าวนี่ล่ะ ข้าวไปกินแลงนี้ เออ
กินเนื้อย่างเลยบอก
บ่ บ่กินแล้วเนื้อย่าง เพิ่นว่าให้ซื้อกับข้าวไปกินแลงนี้ นี่นี่นี่แววมาซื้ออยู่ ซื้อไปกินนำกัน เออ
อืม
เอ๊ะ เอาทางใด
ตลาด
เออ ตลาดแลง ตลาดแลง ก็มีร้านส้มตำอยู่ ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มี เออ นั่นล่ะ
มีเป็นไก่ทอด
แกงสำเร็จก็มี พวกแกงสำเร็จ
อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค โอเค ทาโกก็มี
ซื้อให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินก่อนนะ
แกงสำเร็จก็มี ขอถ้วยโรงแรมได้บ่
ได้
เอาบ่ล่ะ ซดน้ำ อยากซดน้ำ
ยายจะกินอะไรอ่ะ ไส้กรอกห้าสิบบาท มันก็มีไก่ย่างนะแค่นั้น ก็คืออะไร เป็นไก่ย่างหมูย่าง
แกงสำเร็จเอาบ่
เดี๋ยวซื้อ
แกงสำเร็จ
เนี่ยตรงเนี้ยมีหมกอะไรก็ไม่รู้ ของมันก็
นี่เห็นเห็นหมกหน่อไม้อยู่ร้านนี้
เออ
มีหมกหน่อไม้
ดูฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นมีอะไร
เออไปย่างเลนพู้น หมกหน่อไม้ หน่อไม้ น้ำเต้าหู้ อู้ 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 กล้วย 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 จัดใหญ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลี
ห่อหมกอะไร อย่าง
ห่อหมกไป
ปลาค่ะ เปิดดูได้นะ จากเบิงบอ
ไปขอเบิ่งหน่อยค่ะปลาอิหยัง
ได้ค่ะ เป็นปลาเผาะเนื้อเยอะ
อุ้ยทำไมฉันดำลง
เนื้อเยอะค่ะ ไม่มีหัว
อืม
ทำไมยายทำไมมันดำดำ
หมกหน่อไม้ไปนำ
นี่เป็นห้อยก้านเลยอะ
มันเป็นจั่งใดปลาเผาะ
ปลาเผาะคือปลาหนังจ้า
โอ
เนื้อห้ลายๆค่ะเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งค่ะ
เนื้อหลายหลายเนาะ
นี
อ๋อ
่ เนี่ย
อ๋อ
ส่วนเนื้อมันบ่
ใช่เนื้อมันหลายหัวบ่มี
อ๋อ อ๋อ
หมกหน่อ
จ้ะปลา
โอเค
ไม้ไปนำติล่ะ
เอาเอาเอาตัวปลาสาม
ไม่ใช่หัว ค่ะ
แล้วก็หน่อไม้
สอง
สอง
หน่อไม้สอง
มันบ่มีหมู่เด้
อา
<laughs> สั่นเอาหนึ่ง
มามา <laughs>
เอาเบิดจ้าบ่มีหมู่
เออ เอาหมดไปก็ได้ เอาหมดหมดไป
มันบ่มีหมู่
เป็นหกสิบ
อาสิว่าโอ้อีนายอ้วนนี่เราเฮ็ดแซ่บเด้นี่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเอา
เก้าสิบ
ก็สิว่าเด้อีนายอ้วนเราเฮ็ดแซ่บตัวนี่ก็ว่า
โอ้โห
เออ เก้าสิบบาท
จ้าใส่นำกันก็ได้เนาะ
รวมไปเลยค่ะรวมไปเลย
รวมไปเลย รวมไปเลย ห่อน้อยห่อใหญ่รู้อยู่
เดี๋ยวแกะเบิ่งเอา
ค่ะมีค่ะบ่กันคนละอย่างกันอยู่ตัวนี้จะห่อใหญ่จ้า
แม่ค้านี่เสียขึ้นเด้นี่
ค่ะ
แม่นติเนาะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยวเอาข้าวสวยให้ยายด้วย
พู้นข้างนอกมีข้าวสวยอยู่ มีน้ำบักพริกแจ่ว
น้ำพริกของเราเหลือไม่ใช่เหรอยาย
บ่รู้คือกัน บักเสี้ยนดองไปให้เพิ่นบ่
พริกเรา
เอาบักเสี้ยนดองบ่ เพิ่นอยากแจ่วผักบ่ล่ะ ผักเสี้ยนดองก็มี นี่
อ๋อเลือดแปลง
อ๋อ บ่ บ่ซื้อผักลวกไปให้เพิ่นบ่ ผักลวกสำเร็จเผื่ออยากกินผักกินหยัง
มีเนื้อเอานึ่งปลา
นึ่งปลาหมูแดดเดียวจ้าต้มปลาป่นแจ่ว
ฮะ
อืม
ไหน
ซั่วไก่ก็มีจ้าแจ่วมีจ้าข้าวเหนียวร้อนๆนะจ้า
ไม่เอาอ่ะ
ร้านอยู่ไส
เนาะ
บ่
อืมน้ำพริก
พริกแจ่ว จิ้มแจ่วบ่
อืม
โตจักบาทนี่
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบบ่ โอ้ เป็นชุดติ
เป็นจุด
อืม ไปบ่ เผื่อเพิ่นอยากกินอยากหยัง
กินมาตอนกลางวันไม่ใช่เหรอ
ก็ เออ กลางวันกินแล้วบ่
เออ
เอาหยังบ่ ปิ้งไก่บ่ หรือสิสำ ตำส้มไปแก้เลี่ยน
ร้านเพิ่นมากินน้ำเหนียว
อ้าว จักแหล้ว เพิ่นสิกินหยังก็ว่า
ส้มส้มตีนงัว
โอ้ยเซาเซาหาของเบิ่งแข้วเบิ่งแข้วเจ้าของก่อน
ข้าวไหมคะเลือกเลยค่ะ ไก่ผัดขิงน้ำพริกกะปิ
เนี่ย
ยำรวมมิตรซุปหน่อไม้ต้มจืดมะระต้มจืดหมูสับ
เนี่ย
ไข่พะโล้ไปให้ตาบ่
ไก่พะโล้ไก่ผัดขิงครับ
เออตาเพิ่นกินง่ายบ่ไข่พะลอกพะโล้
ส้มปลา ส้มปลาห้าสิบบาท
ผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้นะ
ตากินแล้ว
อืม
หยิบเลยค่ะ
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบจ้าหยิบเลยค่ะหยิบเลย
ยำบ่นี่
ยำรวมมิตร
แล้วแต่
อืม
ใส่หลายอย่าง
ข้าวถุงเท่าไหร่
ค่าถุงละสิบค่ะ
เอาสี่ถุง
สี่ถุงนะคะ
อืม
อ๋อเป็นข้าวเอง
พี่ก๊อตเลาบอกบ่ต้องบ่ต้องซื้อเผื่ออื
เกลืออืม
ม
สามร้อยสี่สิบครับขอบคุณครับ
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวสักหน่อยนึงเนาะ
เออไปข้าวเหนียวก็ร้านปิ้งไก่ปิ้งหยังบ่ตำบักหุ่งตำหยังบ่คันบ่ย้านอยากบ่นี่ปิ้งไก่ข้าวเหนียว
บ่บ่ นี่ข้าวเหนียวนี่บ่
เออก็มีอยู่มีแหล้วเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮะ
นู่นไงหน้า
อยู่ไส
นี่บ่เอาบ่แม่
บ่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 มันบ่แม่นหม้องสิมาซื้อ
เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่ดีวะ
อะก็นี่เด้อิหยังอ๋อข้าวเหนียวบ่
เออ
อ๋อนี่ไรซ์เบอร์รี่บ่แม่นข้าวเหนียวนี่ข้าวกล้อง
เอาข้าวเหนียวจากยี่สิบบาทค่ะ
เอาสีแดงคุณลูกมาใหม่ๆเลยสีแดงนะใช่สีแดงอันไหน
เออซั้นซื้อหมูปิ้งไปให้โมจิแหน่ซั้นหมูปิ้งหมูหมักเอาพู้นทางพู้นก็ได้อันบ่มีตั่วเออหมูหมักเออมีมีอือ
ร้านไหน นี่เหรอ
เออใดก็ได้ร้านใดก็ได้
หมูสองไม้
เอาไปสามก็ได้สามสองสามอืมข้าวเหนียวมันห่อหนึ่งก็โอเคแล้วมีโอ้ข้าวเหนียวซื้อแล้วบ่
หมูสามไม้ อ่ะข้าวเหนียวซื้อยี่สิบบาทเองได้ล่ะจะเอาอีกบ่
โอ๊ยเนาะ
ถุงละได้เลย
อืม
คิดว่าพ่อ
อือ ๆ
ข้าวเจียวเอ้ยตา
เอาหมูจักสองไม้ก็ได้ หมู
เปีย
เอา
สอง
บักเปีย
หมู สามไม้
นี่ข้างหลัง
หือ
ข้าวเหนียวสิบบาท
บ่ อ๋อ บ่
ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาท ไป
พอบ่
ไปแล้ว พอแล้วล่ะ
เออ ๆ เออ ข้าวเหนียวบักม่วง ข้าวเหนียวบักม่วง ม่วงห้าสิบ
โอ้ย เอ้ย เอ้า